อ่าอ่าอ่า เนี่ยออกปะ
โอ้เข้าใจ
ใหญ่เกิน มันใหญ่เกินอ่ะ โอ้ ตึงบอกขึ้นมาเลยเว้ย แม่เอาสวิงมาให้ปอนี่แล้วจะได้
อ่ะอ่ะ เอาได้ โอ้บ่ได้ตัว
เอ้ย
ยังไงวะ
มันกันสั้นอ่ะ มันงัดมาได้เลยอ่ะ ใหญ่เกิน
นี่ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อน มาละ เดี๋ยวมันตึงอ่อน ไม่เอาเอาสวิงจุ่มน้ำมันกัน เอาจุ่มลงไปเลยเอาจุ่มลง เออป่อ โอเคแม่วางไว้เนี่ยเดี๋ยวปอจะจับ แม่อยู่ไกลๆปอกอะอยู่ห่างๆนั้น
เออกลัวป่ามันรูด
มาลุดมาลุด ขอเบอร์ใหญ่
พอป่าสามตัวเนี่ยเหี่ยเขาเลอะอยู่เนี่ย <laughs> ได้ป่าใหญ่แล้วเหี่ยเขาเลอะ ได้ละก้า
ให้มันอ่อนก่อน
มูนเกินอ่ะ
มันถึงเหมือนป่า ยี่โซกอะ เชิดหัว
กองสวิงเลย
เดี๋ยวก่อน หูเลยน้ำหนักมันอะ โคตรนักอะ
เออ มันกระโดดกินว่าส้ม
โคตรนะเออกระโดดงามขนาดนะ
เออกระโดดกินว่าส้มอ่ะ
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำสวิงกำสวิง
เดี๋ยวก่อน เอามันจน เอามันหงายเงือกหงายกลางไปเลย
พอแล้วมันจะคาย
ใจนี่ใครอยากให้มันอยู่ในกระชังอันไหน
อ่ะอ่ะกับสวิง
เดี๋ยวก่อน มันไปเชิดหัวเลย ไม่อย่าลืมว่าการหอมเป็นการทูเพก
กับสวิง
เดี๋ยวก่อน เออ เออ
แล้วสรุปแล้วมันจะขึ้นมาก่อนน่ะ
พี่ออกพี่ ฮะ
มันจะออกมาได้ก่อนน่ะ
มา เดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้ไปได้มันเพลงมันมี โด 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 เดี๋ยวมันต้องอิด ไอ้ยังอิด ไอ้ก็ยังอิดอ่ะมันก็ต้องอิดผมกะ
ของมีในน้ำมันจะอีทอย่าง
ไอ้เธออยากอิดตอนไอ้วิ่งมา เรียบร้อย
อะไรเงยปากแล้ว
ไงขึ้น ไงขึ้น ไม่ยอมเลย
โอ้
มันใหญ่มากเลย
โอ้
อีบ่ต้องบ่ต้องดิปีตักเอง
โอ้มันจ้าน่ะ
ถอยหลัง เดี๋ยวมันจะสะดุ้ง
ช้ามากเลย จะลงไปงมเอาแล้วเด้อ
ก็ดูไซส์มันเลย จะหลากขึ้นขึ้นด้วยนะ สวิงน้อยเนี่ย
โอ้ ไอ้หยังน่ะกระเตียวนี่นะ เข้าใจนี่มันจะเอารูด
เมียฮักใครใจติ๊กติ๊ก มันบอกขึ้นเลย
ขำแล้วนะเนี่ย ห้องเพิ่นมาเอาช่วยไป
เชิด เชิด เดี๋ยวเอาไว้ฮั่นเอาไว้ฮั่นเอาไว้ฮั่น
ก็มันหมาสึก
ที่จะลากมา ลากเข้ามาใกล้สวิงนี่ไหมนะ
หายเองเนี่ย
เอ๊ะกำกันกำกัน กำกันเลย
เร็วๆจะไปแล้ว
โอ้โห ถ่ายเลย โอ้ พี่
อุ้มเอา
บ่ต่ำกว่าห้า นวลจันทร์ สุดยอดครับอันนี้เป็นปลาของน้องเอนะครับพ่อเอกเป็นคนมาเยอะเฮือไม่ได้นะครับ กระโดดงามขนาด บ่ปุดบ่ลุดแล้ว <laughs> มันๆครับของน้องเอครับ ครับอันนี้เจ้าของป่านะครับ เขาเปิ่นยังเปิ่นไป ซ่อมแมงมันมาด่ะ เอาเบอร์เบอร์ครับ ตัวคนก็ตัวป่าปอๆกันเลยครับ ไอ้อีไตกะ
เตี้ยนเอาให้เอาโล
นี่ครับ
ขูดเปียดให้ไหนก็ เออนั่นก็
ใสสวยมากเลยครับ นะฮะขนาดกะ
ไอ้บ้า ยาดีกันดิ
เกือบห้ากิโลนะครับน่าจะขาดประมาณสักสองขีด
ไอ้บ้า ไอ้บ้า ดีกันดิยา
สุดยอดครับฝีมือน้องเอ
ไอ้บ้า
ครับผม
ไอ้บ้า
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
กูจับหน่อย
กุ้งนะครับอันนี้คือกุ้ง <laughs> ของน้องเอได้เหมือนกันนะครับน้องเอได้ถึงกุ้งถึงป่าเลยนะครับพอเอกมาได้สักตัว ตาเขียว โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ